เจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยัง ถ้ายังก็เริ่มเถอะนะ อย่าไปปล่อยเวลาทิ้งอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งเสียดายเวลา ทั้งที่ใจก็ปรารถนาอยากจะรู้ธรรมใจปรารถนาอยากจะได้บุญ อยากจะมีความสุข ความปรารถนาความอยาก <coughs> ใจก็เกิดแล้ว เรามาสร้างผู้รู้ไปสอนใจของเราไปทำความเข้าใจกับเรากับเมื่อกับใจของเรา ทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลง ความคิดเกิดขึ้นมาได้อย่างไรอะไรคือส่วนรูปอะไรคือส่วนนาม ให้เรารู้ให้เท่าทันแต่เวลานี้ความรู้ตัวเรา มีไม่ต่อเนื่อง มีบ้าง กับปิดกับปล่อยหรือไม่มีเลยหรือบางทีก็ไม่มีเลย เรามาสร้างความรู้ตัวให้เชื่อมโยงให้ต่อเนื่อง ลงอยู่ที่กายของเราอยู่ที่การหายใจเข้าออก เพียงแค่ความรู้สึกรับรู้ การหายใจธรรมชาติเป็นอย่างไรความรู้ตัวที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างไร ความพลั้งเผลอเราเริ่มขึ้นมาใหม่พลั้งเผลอเริ่มขึ้นมาใหม่ ทำอยู่บ่อยๆอยู่คนเดียวเราก็พยายามหัดสร้างความรู้ตัวแล้วก็วิเคราะห์ กายของเราเป็นลักษณะอย่างนี้ใจของเราเป็นลักษณะอย่างนี้ความปกติเป็นลักษณะอย่างนี้ อาการของใจการก่อตัวการเกิด ก็เป็นอย่างไรเขาก่อตัวได้อย่างไรเขาเริ่มต้นที่ตรงไหนเราต้องพยายามศึกษาสังเกต เมื่อรู้เมื่อเห็นค่อยตามทำความเข้าใจเราก็จะเห็นการเกิดการดับของใจการเกิดการดับของขันธ์ห้า ถ้าเราเห็นใจกับอาการของใจเคลื่อนเข้าไปรวมกันเขาก็จะแยกก็จะคลายออกจากกัน ซึ่งเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ความเห็นที่ถูก ความรู้แจ้งที่ถูกต้องเพียงแค่เริ่มต้น การตามทำความเข้าใจเห็นการเกิดการดับของความคิดเขาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้านี่แหละถึงว่ารู้ด้วยเห็นด้วย สติความรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมาตามดูรู้ต้นตั้งแต่ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุ เราก็จะเห็นการเกิดการดับเราก็รู้คำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา ทีนี้ใจของเราจะเกิดกิเลสความโลภความโกรธความอยากความยินดียินไล่กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเราก็ค่อยละค่อยดับมันก็จะเข้าสู่วิปัสสนาญาณ การละกิเลส กิเลสตัวหยาบตัวละเอียดกิเลสเกิดขึ้นที่กายเกิดขึ้นที่ใจกายทำงานหน้าที่อย่างไร ทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไรขอให้เรารู้ฐานของใจแยกใจออกจากอาการของความคิดซึ่งเป็นนามธรรมด้วยกันให้ได้เสียก่อน เราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์ บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นแก้ไขตัวเราอยู่ตลอดเวลาถ้าเราสอนเราไม่ได้อย่าไปเที่ยวให้คนอื่นเขาสอนไม่มีประโยชน์ เราสอนตัวเราวิธีแนวทางนั้นพระพุทธองค์ท่านได้ชี้แนะแนวทางไว้หมด การเจริญสติ เป็นลักษณะอย่างนี้ การหยุดการดับการควบคุมใจเป็นลักษณะอย่างนี้อะไรคือสมถะอะไรคือวิปัสสนา การละกิเลสเมื่อเราละได้ผลจะออกมาอย่างนี้อย่างนี้กายวิเวกเป็นอย่างนี้ใจวิเวกเป็นอย่างนี้ไม่หมดขอให้เรา หยุดความ ทิฏฐิมานะความคิดเห็นของเราแบบปัญญาของกิเลสโลกโลกเอาไว้ก่อน เอาตามคำสอนของพระพุทธองค์ อย่าเพิ่งเอามาโต้แย้งเมื่อรู้ด้วยเห็นด้วยตามทำความเข้าใจได้นะท่านถึงบอกให้เชื่อ ท่านอย่าบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อให้ทำตามอย่างนี้เสียก่อน เราก็ค่อยขัดเกลากิเลสออกไปทีละเล็กทีละน้อยจะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องปัญญาทุกเรื่องเป็นการฝึกปฏิบัติหมดตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่จนกระทั่งหมดลมหายใจค่อยพัฒนาตัวเราไปเรื่อยๆพลั้งเผลอเริ่มขึ้นมาใหม่ ความขยันหมั่นเพียรของเรามีเพียงพอหรือไม่ความเสียสละเต็มเปี่ยมหรือไม่ อะไรคือลักษณะของคำว่าความรู้ตัวสติอยู่ปัจจุบันเป็นลักษณะยังไง เราต้องพยายามทำนะหลวงพ่อก็เพียงแค่เล่าให้พวกท่านฟังถ้าพวกท่านไม่ไปทำก็ จะไม่เข้าใจ พากันขยันหมั่นเพียรอย่าพากันเกียจคร้านยิ่งพระเราชีเรามาอยู่ร่วมกันหลายคนหลายท่าน ให้มีความสมัครสมานสามัคคี ค่อยพูดค่อยจาค่อยพิจารณาค่อยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ยิ่งอยู่เยอะเท่าไหร่ความรับผิดชอบต้องเป็นทวีคูณไม่ใช่ว่ามีแต่ความเกียจคร้านงอมืองอเท้า ใครจะเป็นยังไงก็ช่างอย่างนั้นใช้การไม่ได้เราต้องขยันหมั่นเพียรมีความรับผิดชอบกระตือรือร้น ความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพียงแค่ระดับของสมมุติเราก็พยายามทำให้มันได้ สมมุติก็ทำไม่ได้ไอ้เรื่องจิตใจทางด้านวิมุตติมันก็ยิ่งห่างไกล เราก็ต้องพยายามมันไม่เหลือวิสัย สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนกันนะพากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปศึกษาทำความเข้าใจต่อนะ